สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวจัดให้ซัก5แจ่มทุกท่าน วันนี้เราจะมาเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ เพราะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหน ผู้คนต่างก็มีความหวังในเรื่องโชคลาภและความสำเร็จเหมือนกันหมดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปสำรวจความเชื่อเรื่องโชคจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ วันนี้เราเลยคัดมาให้แล้วกับ 5 อันดับความเชื่อเรื่องโชคจากประเทศต่างๆ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับ 5 กับความเชื่อที่อาจจะฟังดูแปลกๆ นั่นก็คือการพกเท้ากระต่ายค่ะ ความเชื่อนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณในยุคเคลต์ค่ะ โดยเชื่อกันว่าเท้าหลังของกระต่ายจะนำโชคดีมาให้ผู้ที่พกพา และยังช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วยค่ะ แม้ในปัจจุบันความเชื่อนี้จะลดลงไปบ้าง แต่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีที่คนทั่วโลกคุ้นเคย โดยเฉพาะในประเทศแถบตะวันตกค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 4 กับสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับม้าอย่างเกือกม้าค่ะ ความเชื่อนี้มีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ และแพร่หลายไปทั่วยุโรป โดยเชื่อกันว่าเกือกม้าทำมาจากเหล็ก ซึ่งเป็นโลหะที่ช่วยขับไล่ปีศาจและวิญญาณชั่วร้ายได้ค่ะ การแขวนเกือกม้าไว้เหนือประตูบ้าน จะช่วยปกป้องบ้านเรือนจากสิ่งไม่ดีและดึงดูดโชคลาภเข้ามาค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมแขวนเกือกม้าในลักษณะหงายขึ้น เพื่อไม่ให้โชคดีไหลออกไปค่ะ อันดับ 3 เราขอแนะนำสัญลักษณ์แห่งความโชคดีที่หาได้ยาก นั่นก็คือใบโคลเวอร์ 4 แฉกค่ะ โดยปกติใบโคลเวอร์จะมีเพียง 3 แฉกเท่านั้น การค้นพบใบโคลเวอร์ 4 แฉกจึงถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ค่ะ ซึ่งในแต่ละแฉกก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แฉกแรกหมายถึงความหวัง แฉกที่ 2 คือความศรัทธา แฉกที่ 3 คือความรัก และแฉกที่ 4 คือโชคลาภค่ะ เชื่อกันว่าหากใครได้พบใบโคลเวอร์ 4 แฉก ก็จะได้พบกับโชคดีในชีวิตค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกับความเชื่อจากประเทศจีนอย่างฮวงจุ้ยค่ะ ฮวงจุ้ยไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อธรรมดา แต่เป็นศาสตร์โบราณที่ว่าด้วยการจัดระเบียบสภาพแวดล้อมให้สมดุลกับพลังงานตามธรรมชาติค่ะ ชาวจีนเชื่อว่าการจัดบ้านที่ทำงาน หรือแม้แต่ที่ดินให้ถูกหลักฮวงจุ้ย จะช่วยส่งเสริมพลังงานที่ดี และดึงดูดโชคลาภความมั่นคงและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตได้ค่ะ ซึ่งความเชื่อนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และยังคงส่งผลต่อการออกแบบสถาปัตยกรรมในปัจจุบันค่ะ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ที่เรายกให้เป็นที่สุดของความเชื่อเรื่องโชค นั่นก็คือ แมวกวัก หรือมาเนกิเนโกะจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ แมวกวักเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นได้บ่อยตามร้านค้าและร้านอาหาร โดยเชื่อกันว่าจะช่วยกวักลูกค้าและโชคลาภเข้ามาในธุรกิจค่ะ ความหมายของมันขึ้นอยู่กับว่ามันยกมือข้างไหนค่ะ ถ้ายกมือขวาจะกวักเงินทองและความมั่งคั่ง แต่ถ้ามือซ้ายจะกวักลูกค้าเข้ามาในร้านค่ะ จึงเป็นสัญลักษณ์ที่นำโชคและเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลกค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ 5 อันดับความเชื่อเรื่องโชคจากประเทศต่างๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ความเชื่อจะแตกต่างกัน แต่ทุกคนต่างก็หวังที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขเหมือนกันค่ะ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้เพื่อนๆ ได้เห็นถึงความน่าสนใจของวัฒนธรรมที่หลากหลายมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ